ดูแลเรา มา อย่างนี้อย่างนี้ ญาติ หลวงพ่อพระครูสุจิตตาภิรมย์ เป็นญาติของเรา มิตร หลวงพ่อพระครูสุจิตตาภิรมย์เป็นมิตรของเรา สักขะ หลวงพ่อสุจิตตาภิรมย์ เป็นสหายของเรา ดังนี้แล้วจึงมาเพิ่มให้ ซึ่งกุศล ซึ่งเรียกว่าทักษิณานุปทานการเพิ่มให้ซึ่งบุญซึ่งกุศล เพื่อเจริญสุขสมบัติเพื่อเปตชนผู้ล่วงลับไปแล้ว เพื่อเป็นการ แสดงความกตัญญูบูชา อาลัย ใน หลวงพ่อพระครูสุจิตตาภิรมย์ ตามความในกิโลกุตสูตรพุทธภาษิตนี้ ชี้ชัดว่า สายใยสายสัมพันธ์ของบุคคลนั้นมีความสำคัญ ต่อความเป็นอยู่ มาก ทั้งในขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ทั้งในขณะที่ ผู้ใดผู้หนึ่งล่วงลับไปแล้ว ดังนั้น เมื่อถึงวาระ ที่ ผู้ใดผู้หนึ่งได้ล่วงลับไปแล้ว บุคคลผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่างเช่นในขณะนี้ พระภิกษุ ในวัดบ้านโพ ถือว่ามีความสำคัญเป็นหนึ่ง ในอันที่จะ จัด ในอันที่จะทำบำเพ็ญ กุศล อุทิศถวายท่านและจัดงานศพ ของท่าน ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม ในฐานะของ ประชาชนชาวบ้าน ชาวบ้านโพ ก็เช่นเดียวกัน ในฐานะที่ท่าน พระครูสุจิตาภิรมย์ เป็นเจ้าอาวาส บริหารกิจการวัดวาอาราม ดูแลพระศาสนาดูแลวัดวาอาราม เป็นร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนา เป็นที่พึ่งพาอาศัย ของพระภิกษุสามเณร ทายกทายิกาประชาชน ผู้มีความเคารพนอบนบนับถือบูชา ได้มาถึงแก่มรณภาพไป ทุกคนก็มีความ กตัญญูบูชาอะไรห่วงใย ในท่านก็พร้อมกันมาร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ นี่เป็น พระภิกษุในพระศาสนา แต่ถ้าหากว่าผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว เป็นฆราวาส เมื่อมารดาบิดา ล่วงลับไป บุตรธิดา ก็จะต้องเป็นผู้จัดเป็นผู้ต้องทำ พระบุตรธิดาทุกคนต้องมีความสำนึกรำลึกอยู่เสมอว่า เรา เกิดมาในโลก โดยมี พ่อกับแม่เป็นผู้ให้กำเนิด ที่เราเกิดมาก็เพราะมีพ่อกับแม่ ถ้าหากว่าเราไม่มีพ่อเราไม่มีแม่ เราก็ไม่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ คือมีวันนี้ได้ก็เพราะพ่อกับแม่ของเรา พ่อกับแม่ของเราจึงอยู่ในฐานะเป็นปูชนียบุคคล เป็นครุฐานียบุคคล เป็นก้อนบุญก้อนคุณของลูก ไม่มีผู้ใดเสมอเหมือน คุณแม่เท่าภูเขากล้า คุณพ่อเท่าฟ้ากับดิน แม้นจะเอาแผ่นดินแผ่นฟ้ามาเป็นกระดาษ เอาภูเขาเมรุมาตรมาฝนเป็นปากกา เอาน้ำในมหาสมุทรมาเป็นน้ำหมึก ก็ไม่สามารถจะจารึก พระคุณของพ่อกับแม่ให้หมดสิ้นได้ ท่านปฏิบัติของหน้าที่ของท่านเป็นผู้ให้ เป็นผู้ทำหน้าที่เลี้ยงดู เอาใจใส่ทนุถนอมกล่อมเกลี้ยงมาตั้งแต่เด็ก จนเติบใหญ่ นี่คือสิ่งที่บุตรธิดา จะต้องสำนึกรำลึกอยู่เสมอ แม้มารดาบิดาผู้ให้กำเนิด ทุกท่านทุกคน เมื่อมีบุตร มีธิดา ก็หวังพึ่งพาบุตรธิดาเช่นเดียวกัน เพราะท่าน นับวันจะแก่เฒ่าลงทุกทีทุกที ส่วน บุตรกับธิดานั้นนับวันจะเจริญก้าวหน้าใหญ่โต ขึ้นทุกวันทุกวัน อันบุคคลผู้แก่เฒ่าชรา ร่างกายก็ ไม่มีเรี่ยวแรง จิตใจก็ เหี่ยวแห้ง ไม่มี ความ สุข ไม่มีความสบายเท่าที่ควร จึงมีความหวังอยู่ในใจ เหมือนกันทั้งนั้น พ่อแม่ทุกท่านหวังพึ่งลูก ยามแก่เฒ่า เช่นท่านหวังว่า เมื่อแก่เฒ่า หวังเจ้าเฝ้ารับใช้ เมื่อป่วยไข้หวังเจ้าเฝ้ารักษา เมื่อถึงคราวจะต้องตายวายชีวา หวังลูกช่วยปิดตาเมื่อสิ้นใจ พ่อแม่ทุกคนหวังอย่างนี้ จึงเป็นภาระหน้าที่ของลูกผู้เป็นสายใยสายสัมพันธ์จะต้องจัดจะต้องทำ หรือญาติมิตร อื่นๆผู้มีความเคารพนอบนบนับถือ ต่อท่านผู้มีพระคุณก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น สายใยสายสัมพันธ์ของบุคคลทั้งห้าสาย ต้องรำลึกนึกถึงอยู่เสมอ เพราะเมื่อเรามีชีวิตอยู่ก็ต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือเกื้อกูลกันรักกันมีความผูกพันกัน มีความสามัคคีกัน จึงจะมีความสุข โดยเฉพาะจะต้องดำเนินชีวิต ด้วยการให้ เพราะทานการให้นั้นเป็นคุณธรรมข้อต้น ที่องค์สมเด็จพระทศพลได้แสดงไว้ เมื่อพระพุทธเจ้าจะแสดงธรรมหมวดใด จะต้องแสดงขึ้นต้นด้วย ทานเป็นปฐมบทคือข้อแรก เพราะทาน เป็นคุณธรรมสำคัญ ในอันที่จะทำให้สังคมอยู่กันมีความสุข ทานแปลว่าการให้ แปลว่าการแบ่งปัน ทานแปลว่าการช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อนุเคราะห์สงเคราะห์ซึ่งกันและกัน ทานจึงเป็นปฐมบทของชีวิต ไม่ว่าทางธรรมทางโลก ครูบาอาจารย์หรือหลวงพ่อพระครูสุจิตตาภิรมย์ ท่านก็บำเพ็ญทานเป็นข้อต้น ท่านให้ทุกอย่าง ในฐานะเป็นเจ้าอาวาส ให้สถานที่อยู่แก่ ลูกหลานเหลนหลน ผู้มาบรรพชาอุปสมบทบำเพ็ญพรตในทางศาสนา ให้เขาได้มีที่อยู่ ให้เขาได้มีอาหารการอยู่การฉัน สมบูรณ์บริบูรณ์ ให้เขาได้ศึกษาหาความรู้ เพราะความรู้เป็นคู่มือในการทำหน้าที่ บุคคลผู้ที่จะปฏิบัติหน้าที่ได้ จะต้องเป็นผู้มีความรู้เป็นเบื้องต้น จึงจะทำหน้าที่ได้ สะดวกปลอดภัย หรือมีความผิดพลาดน้อย แต่ถ้าหากไม่มีความรู้ก็ทำงานได้เหมือนกัน หากแต่เป็นทำงานด้านกายเป็นส่วนใหญ่ ผู้ที่มีความรู้ทำงานด้านจิตใจ มันสมองความคิดสติปัญญา ไม่ออกแรง เพียงแต่แนะนำพร่ำสอนต้อนคนเข้าหาความดี ดังพ่อแม่สอนลูกครูบาอาจารย์สอนศิษย์เป็นต้น ให้ความรู้เขา ท่านให้มาอย่างนี้ ทานจึงเป็นคุณธรรมสำคัญ ทรัพย์สินสมบัติที่เรามี เราทำงานหนักเอาเบาสู้ เพื่อจะให้ได้มาซึ่งทรัพย์สินสมบัติ เมื่อได้มาแล้ว ก็ใช้ทรัพย์สินสมบัติอันนั้นให้เป็นประโยชน์ ไม่ใช่เพียงแต่ได้มาแล้วก็เก็บเอาไว้ ไม่ใช้ ให้เป็นประโยชน์ บางทีทรัพย์สมบัติก็ เสียหาย ทรุดโทรมไป ดังนั้น ทำงานได้ทรัพย์สินสมบัติมาแล้ว ก็ต้องให้ ครูบาอาจารย์ท่านสอนไว้เป็นแนวความคิดว่า มีเพื่อให้ ได้มาเพื่อแจก แบกเพื่อสบาย ตายเพื่อคนที่ยังอยู่ พ่อแม่อุตส่าห์ทำงาน หลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ได้ทรัพย์สินเงินทองข้าวของเครื่องใช้มา ก็มีเพื่อให้ ให้ใคร ให้ญาติให้ลูกให้หลาน ให้ศิษย์ ทำคุณประโยชน์แก่สังคม ให้ลูกหลานเหลนหลนสังคมมีความสุขมีความเจริญมีความสบาย ด้วยทรัพย์สินที่เราบริจาคไป ให้เกิดประโยชน์ แต่ถ้าหากเก็บไว้เฉยๆทรัพย์สินสมบัติเหล่านั้นก็เน่าเหม็น ไม่เกิดประโยชน์อะไร ท่านจึงบอกว่ามีเพื่อให้ยิ่งมีก็ยิ่งให้ ยิ่งได้ก็ยิ่งแจก มีให้ไม่หมด ยิ่งให้ก็ยิ่งมาอย่างนี้เป็นต้น ทานจึงมีความสำคัญ เราอยู่กันได้ทุกวันนี้เพราะทานดังนั้น มีแล้วให้แล้ว เกิดอะไรขึ้น ตัวผู้ให้ก็ยินดี ในการให้ ยินดีว่าตัวเองได้ทรัพย์สินสมบัติมา ได้ช่วยเหลือคนอื่น ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือประเทศชาติ บำรุงศาสตร์ ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน